หลายคนก็คงจะเคยเห็นคลิปนี้นะคะ คลิปที่อ้อมเอาทุเรียนแล้วก็หอยแครงมาโชว์นะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะขอมาชี้แจงนะคะว่าไม่ได้เอาทุเรียนกับหอยแครงมาจากประเทศไทยนะคะ คือข้าวของที่เอามาจากไทยเนี่ยเอาเข้าตู้หมดแล้ว แล้วก็ไม่คิดว่าจะทำคอนเทนต์ด้วย แล้วทีนี้พอผ่านไปประมาณสองอาทิตย์เนี่ยอยากกินทุเรียนแล้วก็หอยแครง ก็เลยสั่งหอยแครงกับทุเรียนออนไลน์มา แล้ววันนั้นนะมีพัสดุมาส่งที่บ้านพอดี เราก็คิดว่า เอ้ยทำคอนเทนต์ดีกว่า เออ อะไรบ้างที่เขาไม่ให้เอาจากไทยเข้ามาในเยอรมันนะคะ อะไรที่เป็นของต้องห้ามบ้าง แล้วประกอบกับวันนั้นนะมันมีทุเรียนแล้วก็หอยแครงพอดีไง เออ ที่จริงจะเล่าให้ฟังแต่ว่าจะมานั่งคุยแบบนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อ ไม่มีใครอยากจะดูเนาะ เราก็เลยเปิดกล่องทุเรียนโชว์นะคะ แล้วก็มีหลายคนเข้ามาดูเข้ามารับชมบางคนก็คอมเมนต์ว่า เอ้ย เอาเข้ามาได้ไง คุณก็รู้ว่ามันของต้องห้าม คุณเอามาโชว์เพื่ออะไร เออ ก็เลยอยากจะมาชี้แจง ว่าไม่ได้เอามานะคะ ทุกคน ทุเรียนเด้สิเอาไปไว้ตรงใดของกระเป๋าว่าให้มันเหม็น เคยซื้อทุเรียนแล้วไปไว้ในรถไหม กลิ่นมันแรงมาก ไม่สามารถที่จะกลบกลิ่นได้เลย หรือว่าต้องเอาทุเรียนไปไว้หลังรถ หรือเอาไว้ตรงไหน คือมันเหม็นจริงๆ ถ้ามันอยู่กับในแอร์น่ะแล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนที่ชอบกินทุเรียนมาก แต่เราก็รู้นะว่าอะไรควรไม่ควร เออ ก็มีเอามาบ้างนะคะ ผักสดก็จะมีพวกมะเขือ มะม่วง สองสามลูก มีมะละกอเนาะ แล้วก็มีพวกเม็ดกระถิน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดตากแห้ง พริกตากแห้งนั่นแหละที่โชว์ที่เอามานะคะ ก็อย่าเข้าใจผิดด้วยจ้ะ บ่ได้ไป บ่ได้เอามาจ้ะ ชอบ ชอบกินทุเรียน แต่ก็ไม่คิดว่าจะหอบข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากไทยหมื่นกิโลมาที่นี่นะคะ มันไม่คุ้มค่ะ ถ้าเราโดนจับ เราก็จะโดนปรับด้วยนะคะ แล้วก็ของที่เอามาต้องเอาทิ้งด้วย ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ยอดวิวเนี่ยพุ่งขึ้นหลักสองแสนแล้วค่ะ เป็นคลิปกระแสนะคะ แล้วก็ขอบคุณหลายคนที่เข้ามาติดตามกันค่ะ บ่ได้เอามาได้จ้า อย่าเข้าใจผิดเด้อ